สวัสดีค่ะ ดูดวงประจำเดือนตุลาคม 2568 ดูดวงคนวันเสาร์งานเงินความรักสุขภาพ หรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีอยากจะบอกอยากจะแนะนำอยากจะเตือนกับคนวันเสาร์ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ ID Line ขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สถานการณ์ดวงโดยภาพรวมนะคะของคนวันเสาร์ในเดือนตุลาคม 2568 นี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอดีเลยนะ มาดูสถานการณ์โดยภาพรวมของคนวันเสาร์ในเดือนตุลาคม 2568 นี้ค่ะ ว้าว อิทธิพลของไพ่คิงเหรียญนะคะ คิงเหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการเงินนะคะ หรือคิงเหรียญบ่งบอกในเรื่องของคำว่าธาตุดินด้วยนะ หยิบจับอะไรในเดือนนี้เรียกว่าเป็นเงินเป็นทองนะคะ รวมถึงอิทธิพลของคิงเหรียญอาจจะมีโชคเข้ามานะคะ หรือมีรายได้ก้อนใหญ่มีโชคก้อนใหญ่นั่นเองเนาะมาดูซินะคะ เรียกว่าโชคหรือว่ารายได้ส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยจะได้มาจากความรู้จักความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ อิทธิพลของไม้เท้าก็บ่งบอกในเรื่องของการงานนะคะ เรียกว่าการงานมีความโดดเด่นนะคะ อาจจะมีแนวคิดไอเดียนะคะ ในเรื่องของงานเกิดขึ้นหรือบางคนสองไม้เท้าอาจจะกำลังเฝ้ารอคอยข่าวดีจากทางไกลรอคอย งานจากทางไกลหรือรอคอยในเรื่องของการเดินทางไกลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสองไม้เท้าใบนี้นะคะ ใครที่มีธุรกิจกิจการงานอยู่แล้ว เรียกว่ามีความโดดเด่นมีความมั่นคงนะ แต่อาจจะกำลังมองในเรื่องของการขยับขยายนะคะ ช่องทางโอกาสนะคะ ในเรื่องของกิจการนั่นเอง หรืออาจจะมีในเรื่องของการสร้างตัวตนนะคะ ในออนไลน์นะคะ ในหลายๆแพลตฟอร์มนั่นเองนะคะห้าไม้เท้า แต่สิ่งที่คิดเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้ง่ายเลยเหมือนกันเนาะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามามีความกดดัน มีความเครียด มีการแข่งขันนะคะ การต่อสู้กันเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความอดทน แล้วก็ความเพียรพยายามให้มากๆเลยทีเดียวเนาะความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายนะคะ รวมถึงการลงทุนนะคะ ก็มีความสุ่มเสี่ยงด้วยนะคะ ใครที่ชอบลงทุนเนาะอัศวินเหรียญเนี่ยเขาเรียกว่านักลงทุนนักเสี่ยงโชคนะคะ โชคลาภนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ มีโชคต่างถิ่นต่างแดน มีโชคจากออนไลน์ด้วยนะคะ5เหรียญนะคะ แต่การเงินก็ต้องรอบคอบด้วยนะ มีเงินก้อนใหญ่เข้ามา แต่ดูเหมือนมันมีในเรื่องของคำว่าภาระหนี้สินนะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เรียกว่าอาจจะรออยู่ด้วยเช่นกัน และอิทธิพลของ5เหรียญที่ผ่านมาการเงินคนวันเสาร์ค่อนข้างจะแบบตึงเหมือนกันนะ แต่ในเดือนนี้เรียกว่ามีแนวโน้มที่จะดีขึ้นได้นะคะ 6ไม้เท้าการยอมรับนะคะจากคนรอบข้างจากคนหมู่มากหรือไพ่6ไม้เท้าเนี่ยการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานได้รับการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาใครที่รองานอยู่ในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานนะคะหรือใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบก็ขอให้มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจดูหนังสือหนังหาตำรับตำราเตรียมตัวเตรียมความพร้อมนะคะหาความรู้นะคะให้กับตัวเองอยู่ตลอดด้วยนะคะอย่าหยุดต่อการเรียนรู้นะคะฝึกฝนพัฒนาอยู่บ่อยๆความสำเร็จของคุณเนี่ยอยู่ไม่ไกลเลยนะคะให้คุณตั้งใจอย่างเดียวนะคะอย่าท้อแท้10ถ้วยเขาเรียกว่าได้กำลังใจจากครอบครัวนะคะจากคนรักเนาะอิทธิพลของ10ถ้วยคนวันเสาร์เป็นคนที่ใจอ่อนเหมือนกันนะอ่อนไหวง่ายขี้สงสารนะคะมักจะเห็นใจคนนั้นคนนี้แต่ก็อย่าลืมเห็นใจตัวเองด้วยนะคะ1ถ้วยอิทธิพลของ1ถ้วยเนี่ยนะคะหมายถึงคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือก็เรียกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนหยิบยื่นโอกาสสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆมาให้นะคะไพ่ถ้วยอิทธิพลของธาตุน้ำเนาะก็เรียกว่า ไพ่ถ้วยเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะข่าวดีนะคะหรือว่าการเริ่มต้นใหม่ก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่าจะมีเข้ามาเพราะฉะนั้นอย่าพลาดต่อการที่จะไขว่คว้าโอกาสสิ่งต่างๆด้วยนะเตรียมตัวให้พร้อมนะคะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่โอกาสเข้ามาแล้วเราจะได้ไขว่คว้าได้ในทันทีนั่นเองเนาะให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะคุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะไพ่อิทธิพลของ Magician เนี่ยเรียนรู้ได้เก่งเรียนรู้ได้เร็วเรียนรู้ได้ไวในเดือนนี้อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆเข้ามาการมองหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองการพัฒนาตัวเองหรือไพ่ Magician จะเกี่ยวข้องกับภาษานะคะอาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษา หรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่าบางคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับงานค้าขายได้งานเซลล์ได้นักพูดนักบรรยายนะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อได้นะคะหรือเป็นหมอดูก็ได้ด้วยนะเพราะอิทธิพลของ Magician มีเซนส์นะคะมีเซนส์แม่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะพูดจาให้กับคนรอบข้างเนี่ยนะคะคล้อยตามได้เป็นอย่างดีเลยนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะเรียกว่าหยิบจุดเด่นของตัวเองนะคะขึ้นมานะคะ8ไม้เท้าการงานเด่นนะคนวันเสาร์ในเดือนนี้นะคะอิทธิพลของ8ไม้เท้าช่องทางโอกาสนะคะกำลังมีเข้ามาแล้วในเรื่องของงานเพราะฉะนั้นเหมือนที่บอกเนาะรีบไขว่คว้าเอาไว้นะคะโอกาสที่ได้มาโอกาสที่มีเข้ามานะคะไขว่คว้าให้ทันนะคะเตรียมตัวให้พร้อมก็แล้วกันเนาะการงานเรียกว่าโดดเด่นแล้วก็มั่นคงนะคะในเรื่องของการค้าการขายก็เรียกว่ามียอดออเดอร์เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะมียอดออเดอร์เข้ามาอยู่ตลอดหรือบางคนเนี่ยอาจจะไปกระตุ้นยอดขายนะคะ โดยการที่ไปเรียนรู้ในเรื่องของ สื่อออนไลน์นะคะสร้างตัวตนหลายๆแพลตฟอร์มนะคะก็จะเป็นการกระตุ้นยอดขายได้ด้วยนะคะตำแหน่งลูกน้องนะคะเรียกว่าตำแหน่งลูกน้องอาจจะมีการโยกย้ายการสลับการปรับเปลี่ยนตรงนี้แนะนำว่าให้คุณนะคะคนวันเสาร์เนี่ยลงไปดูแล ในตำแหน่งบริวารหรือตำแหน่งลูกน้องนิดนึงเขาอาจจะกำลังต้องการความช่วยเหลือจากคุณอยู่ก็ได้ด้วยนะตำแหน่งหุ้นส่วนนะคะเป็นตำแหน่งที่ดีค่ะเรียกว่าเข้ามาเพื่อที่จะส่งเสริมกระตุ้นนะคะนะเรียกว่าสนับสนุนกันเพราะฉะนั้นตำแหน่งหุ้นส่วนตำแหน่งเพื่อนไม่ได้เสียนะคะเรียกว่าได้เพื่อนร่วมงานที่ดีได้ทีมงานที่ดีคอยผลักดันคอยสนับสนุนนะคะรวมถึงตัวคุณเองเนี่ยหมอฟ้ามองว่าในเดือนนี้คุณค่อนข้างจะ เขาเรียกว่ามีแรงในการผลักดันตัวเองมากขึ้นก็แล้วกันนะอาจจะไปได้ เรียกว่าไปได้ไอเดียหรือว่าไปได้ กำลังใจจากใครบางคนนะคะก็เลยทำให้มีแรงฮึกเหิมผลักดันนั่นเองเนาะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะในเดือนนี้คนวันเสาร์อิทธิพลของไพ่การเงินสวยนะ เรียกว่าไม่ได้เสียเลย คิงเหรียญอัศวินเหรียญเมจิกเชียนด้วยนะคะเรียกว่าการเงินในเดือนนี้ค่อนข้างจะคล่องมือนะคะ มีแนวโน้มว่าในเดือนนี้การเงินของคุณเนี่ยจะดีขึ้นนะคะกว่าที่ผ่านมาแต่คุณก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะเพราะอะไรคนวันเสาร์หาเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะคะไม่บางคนนี่อาจจะ ต้องไปดูในเรื่องของการลงทุนหรือว่าดูในเรื่องของการออมเงินนิดนึงนะคะหาข้อมูลในเรื่องของการลงทุนการออมเงินด้วยนะคะ เรียกว่าบางครั้งก็คนวันเสาร์เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะแล้วคนวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักครอบครัวเพราะฉะนั้นนะคะการเงินอาจจะหมดไปกับอาหารของกินครอบครัวนะคะหรืออาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือมาหยิบมายืมก็ได้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังอยากจะได้รถนะคะดูในเรื่องของเอกสารให้ดีก็แล้วกันนะคนวันเสาร์ถ้าถามถึงโชคลาภคนวันเสาร์มีไหมมีนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถ ตัวเลขจากคนรักจะให้โชคนะคะ เรียกว่าถือว่าการเงินคล่องนะคะการเงินยังหมุนเวียนได้ดีนะคะใครที่การเงินตึงมือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะไม่ว่าจะเป็นจากคนรัก จากคนในครอบครัวจากคนใกล้ชิดจากกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองหรือใครที่กำลังรอเงินจากทางไกลอยู่มีแนวโน้มว่าจะได้รับข่าวดีด้วยนะคะส่วนความรักนะคะคนวันเสาร์เนาะตำแหน่งคู่นะคะส่งเสริมดวงกันมากเลยนะเพราะตำแหน่งคนวันเสาร์เป็นไพ่คิงเหรียญแล้วคนรักก็ยังเป็นอัศวินเหรียญอีกอันนี้เรียกว่าส่งเสริมดวงกันนะคะแล้วก็ยังมีไพ่ถ้วยประกบด้วยอันนี้เรียกว่าเป็นไพ่ของคำว่าความรักที่ดีนะคะ ที่ผ่านมาก็ประคับประคองกันมาเรื่อยๆเนาะคนวันเสาร์นะคะถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยประคับประคองกันมาตลอดนะคะล้มบ้างลุกบ้างนะคะก็ยังพยุงยังพากันไปเนาะจนในปัจจุบันเนี้ยเรียกว่าความรักของคุณเนี่ยมันมีความเข้าอกเข้าใจมีความลงตัวมากขึ้นนะคะเรียกว่าคุณเข้าใจคนรักของคุณมากขึ้นแล้วคนรักของคุณก็มีความเข้าใจมากขึ้นเหมือนกับยอมรับนะคะซึ่งกันและกันได้มากขึ้นน่ะมันก็เลยทำให้ความรักอ่ะยังคงดำเนินนะคะยังคงไปต่อได้นะคะ ถึงแม้ว่าในระหว่างทางอาจจะมีบ้างลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันแต่ก็อย่าลืมให้อภัยกันทุกๆครั้งก็แล้วกันสำหรับคนมีคู่เนี่ยหมอฟ้ามองว่าความรักของคุณยังโอเคนะอาจจะมีในเรื่องของคำว่าระยะทางความห่างไกลเข้ามานะคะก็อาจจะเป็นเฉพาะบางคู่อาจจะไม่ได้ทุกคู่นะคะแต่คู่ไหนที่มีปัญหากันในเดือนนี้นะคะรักของคุณจะดีขึ้นยังไงคุณก็หาเวลาให้กับครอบครัวมองหากิจกรรมทำร่วมกันหรือพาคนรักไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ความรักของคุณชื่นนะคะชื่นบานได้เนาะชุ่มชื่นขึ้นมา ถ้าเป็นคนโสดนะคนโสดคุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์เลยนะบางคนนี่ชอบเช็คเรตติ้งนะคะ นะชอบเช็ค ว่าเอ๊ะมีคนสนใจเราอยู่ไหมนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบคนถูกใจ อาจจะเป็นคนใกล้นะคะบางคนเนี่ยนะมีคนใกล้เข้ามาคนไกลในโลกออนไลน์ก็มีและดูเหมือนคนวันเสาร์จะคุยหลายคนด้วยนะ ไม่ได้คุยคนเดียวนะหมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะคุยหลายคนถามว่าคุณตกลงปรงใจกับใครหรือยังก็อาจจะยังแต่ภายในใจของคุณนะมีอยู่แล้วล่ะแต่คุณอาจจะยังไม่ได้ เรียกว่า เปิดเผยตัวตนที่ชัดเจนนะคะเรียกว่าคนวันเสาร์ค่อนข้างจะมุ่งไปในเรื่องของการหาเงินการงานแล้วก็ความมั่นคงให้กับตัวเองมากกว่า ความรักเนี่ยคุณเป็นคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีเข้ามาคุณก็คุยนะ คุณก็โอเคนะถ้าเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามาเติมเต็มนะคะในส่วนที่คุณกำลังขาดแต่คุณก็อาจจะยังไม่ได้แบบ ตกลงปรงใจหรือว่าพร้อมที่จะสานความสัมพันธ์เลยเนาะแต่หมอฟ้าก็เชื่อว่าคนในใจของคุณนะมีอยู่แล้วนะคะส่วนคนที่คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนสถานะนะคะเรียกว่าสถานะของคุณเนี่ยจะชัดเจนขึ้นนะคะจากที่มันดูคลุมเครือมันดูไม่ชัดเจนมันดูแบบเอ๊ะยังไงนะคะในเดือนนี้ความรักของคุณจะชัดเจนขึ้นนะคะ เรียกว่าอะไรหลายๆอย่างนะคะที่มันคลุมเครือเนาะ สุขภาพคนวันเสาร์นะคะ เหมือน คนวันเสาร์เนี่ยเหมือนจะเหนื่อยง่ายนะช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงนะคะร่างกายมันดูเพลียๆร่างกายมันดูล้าๆนะเพราะฉะนั้นก็ไปดูในเรื่องของโภชนาการอาหารการกินนิดนึงนะคะไปดูในเรื่องของโภชนาการอาหารการกินอาหารที่มันเข้ามาบำรุงร่างกายนะคะ ไปดูนิดนึง ถ้าอุบัติเหตุร้ายแรงไม่มีนะคนวันเสาร์ในเดือนนี้แต่ถ้าเล็กๆน้อยๆพอมีนะคะเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับข้อเข่าข้อเท้านะคะอาจจะรู้สึกว่ามันชานะคะหรือว่ามันปวดปวดเมื่อยๆเท่านั้นเองนะถ้าในเดือนนี้ มีดวงของการเดินทางนะคะก็เรียกว่าเดินทางในประเทศไทยมากกว่านะอาจจะยังไม่ได้เดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำนะคะหรือว่า ทะเลภูเขานะคะอาจจะเดินทางไปกันแบบเป็นกลุ่มนะคะ กับครอบครัวนะคะหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการไปประชุมไปอบรมไปสัมมนานอกพื้นที่ก็ได้ด้วยนะเพราะคนวันเสาร์เหมือนที่บอกค่อนข้างจะมุ่งไปในเรื่องของงานและอนาคตนะคะในเดือนนี้ ก็อย่าลืมให้เวลากับครอบครัวนะคะเหมือนที่บอกนะ แล้วตำแหน่งที่ทำงานเนี่ยมันมีการขยับขยายอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหัวหน้างานอาจจะส่งเสริมอาจจะสนับสนุนผลักดันนะคะในเรื่องของตำแหน่งงานที่มากขึ้นที่สูงขึ้นนะมีโอกาสที่จะได้ปรับนะคะปรับระดับปรับฐานเงินเดือนด้วยนะคะ คนวันเสาร์ในเดือนนี้นะคะ ถ้าจะทำบุญนะคะให้ทำบุญกับคนที่เขาประสบปัญหาอุทกภัยความเดือดร้อนนะคะ อันนี้จะเป็นการส่งเสริมดวงให้กับคนวันเสาร์หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับพวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะ ตำแหน่งหลังบ้านคนวันเสาร์ดูเหมือนจะมีในเรื่องของการซ่อมแซม การต่อเติมช่วงหลังบ้านหรือเปล่านะคะ ช่วงครัวช่วงอะไรแบบนี้นะคะมันอาจจะเกิดการ เขาเรียกว่า ดินซุดหรืออะไรซุดเนี่ยนะคะอาจจะมีเรื่องของการต่อเติมนะคะหรือบางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับพวกบ่อน้ำทิ้งนะคะ ก็อาจจะต้องไปปรับปรุงตรงส่วนนั้นส่วนหน้าบ้านนะคะก็เรียกว่าอาจจะมีการขยับขยายเล็กๆน้อยๆเนาะเรียกว่าอาจจะไม่ได้มากมายนะคะ มาดูซินะไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์นะคะในเดือนตุลาคม2568นี้นะคะ อุ้ยขอโทษนะคะ มาดูสิ่งที่ไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำกับคนวันเสาร์นะคะ นี่เธอเตรียมตัวไว้เลยใครบางคนกำลังวนกลับเข้ามาหาเธอแล้วค่ะ และ เร็วๆนี้จะมีใครบางคนมาทำให้หัวใจของเธอหวั่นไหวอีกครั้งนะคะ การให้อภัยจะทำให้เธอพบความสุขภายในตัวเองนั่นเองค่ะคนวันเสาร์นะคะในเดือนนี้ถ้าจะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองมีความนับถือศรัทธานะคะหรือเชื่อมั่นนะคะคิงเหรียญเนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับพวกท้าวกุเวร นะคะคิงเหรียญเนาะ แล้วก็อย่าลืมขอพรกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยก็แล้วกันนะคะ ส่วนใครที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่แล้วก็ทำบุญนะคะ อุทิศบุญกุศลไปให้ท่าน แล้วก็คนวันเสาร์ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำจะดีมากเลยนะคะ เรียกว่าจะเป็นการหนุนดวง หนุนชะตาชีวิตน้ำดื่มนะคะ น้ำดื่มน้ำปานะได้หมดนะคะ เรียกว่าทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำจะส่งเสริมดวงค่ะ เลขหน้าไพ่สำหรับคนวันเสาร์มีเลข5มีเลข6มีเลข1มีเลข2ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนวันเสาร์ในเดือนตุลาคม 2568 ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ